พ่อเป็นอะไร
โอ้สวัสดีครับ วันนี้ ก็ รู้สึกตื่นเต้นครับผม เพราะว่า หมอนัดนะครับ นัด ก็คือนัด น้องฮอนเนาะ ครบรอบนะครับผม ก็ลุ้นมากเลยครับว่าจะรู้ว่าเป็น หลานนี่จะเป็น ผู้หญิงหรือผู้ชายครับผมก็เลยนั่งคิดอยู่ <laughs> เอ๊ะ ลุ้นมาก จะเป็นหญิงหรือชาย นะครับ ตอนนี้กำลังเดินทาง นะครับไปที่ คุณหมออยู่ที่บุรีรัมย์นะครับผม ก็ลุ้นคิดนะครับคิดว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายลุ้นมากเลยตอนนี้ครับผม ลุ้นจริงๆยอมรับว่าลุ้นมากครับ แต่ ก็คือ หญิงก็ได้ชายก็ดีนะครับผมแต่ก็ลุ้นนะครับลุ้นกำลังคิดอยู่เลย ตอนนี้เราเดินทางก่อนนะครับผม เราจะไปเจอกันที่นู่นนะครับ เป็นไงบ้างครับคนเป็นแม่เป็นยังไงบ้างนี่ลุ้นไหม
ลุ้นค่ะ ตื่นเต้นค่ะ
โอ้ น้องฮอนบอกว่าตื่นเต้นนะครับ บอกว่า ก็ลุ้นไม่เบาเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ก็ ตั้งท้องได้ประมาณ
4 เดือนแล้วค่ะ
4 เดือนเนาะ
ค่ะ
นี่นะครับผม เราจะไปฟังผลนะครับ กับคุณหมอ ว่าหลานตระกูลซุ้มศรีทัพไทยนี่ จะเป็นช้างพลังหรือช้างพลายครับผม ตอนนี้ก็ไปกัน น้องฮอนนะครับ นี่ครับ โชเฟอร์ของเราวันนี้หล่อมากเลย อันนี้ลุ้นไหมครับนี่
ลุ้นแรงๆครับนี่เหยียบสุดลังเลยครับนี่
อย่างแรงอย่างหนักเลยเนาะ
ครับ
คิดว่า หญิงก็ได้ชายก็ดีเนาะ
ครับ
ขอให้สมบูรณ์แข็งแรงเนาะ ขอให้อุดมสมบูรณ์พูนสุขนะครับผม โอ้วันนี้ลุ้นมากเลยเนาะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงร้านอาหารแล้วนะครับ เอาไหนคุณย่าไปไหนเมื่อไหร่จะลงมา ไปตามคุณย่ามาหน่อยครับ ตามคุณย่ามาหน่อย วันนี้เราจะไปที่คลินิก คุณหมอ นันทพงศ์นะครับ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อนันทพงศ์บ่
อนันทพงศ์
อนันทพงศ์นะครับผม คุณย่ามาแล้วเอามายืนด้วยกันเนี่ยนี่ ถามความรู้สึกคุณย่าหน่อยนี่ จะเป็นคุณย่าแล้วลุ้นมากไหมครับ
ลุ้นค่ะ
จะหญิงหรือชายก็ดีทั้งสองเนาะ
ค่ะ
หญิงหรือชายก็ดีทั้งสองนะครับหญิงก็ได้ชายก็ดี นะครับ แต่วันนี้ได้ลุ้นแน่นอนนะครับได้ลุ้นแน่นอน เพราะว่าหมอนัดรอบนี้นะครับสี่เดือนกว่าแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
4 เดือนกว่าแล้ว ได้ลุ้นกันแน่นอนนะครับ วันนี้ เดี๋ยวพวกเรา ไปทานข้าวกันก่อน ไปกันเลยครับ Let's go
ขอวัดก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวให้ฟังใหม่
ฟังเสียงหัวใจครับ
โอเค เดี๋ยวเพิ่งมุด นี่ เออ
น่ะ
นี่
แบบลิ้น
อันนี้ก็จะตั้งตรงนี้ มุดไปเลย
อาย